เนี่ยเหล็กหนวดกุ้งนะครับเนี่ย สังเกตดีๆนะสังเกตแหวนรองนะมันหันมาทางนี้นะไอ้ข้างหลังหันไปทางนี้ไอ้ตัวหน้านี่ตัวหน้านี่ตัวหน้ามานี้ นี่ตัวนี้นะ อันนี้ไปหน้ารถ ดูยางมันเนี่ยยางอ่ะ ช่างเขาใส่ผิดมาเยอะยางตัวนี้นะนี่ยางเห็นไหม นี่แหวนนะแหวนแหวนมาข้างหลังเห็นไหมแหวนเนี่ย ทำให้รถกินยางครับมันมีระยะยุบตัวตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยนอกในจะไม่เท่ากันไอ้ไอ้บูทยางเนี่ยเนี่ย เห็นไหมมันจะมีรอยตรงนี้โค้ง นี่แหละตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่หายครับว่าใส่ผิด โรงงานเขาออกแบบมาให้อย่างนี้ครับ พอช่างไปใส่อันนี้ผิดข้างมันก็เลยไม่ไม่ดึงตัวนี้มันก็เลยไปกอดกอดตัวนี้ไว้มันทำให้เพี้ยน นี่ ธรรมดาเขาออกแบบมาให้ยุบได้ตรงนี้นะ ยุบเข้ายุบออกยุบเข้ายุบออกได้ครับ อยู่ตรงนี้นะมีรูไว้อยู่เขาออกแบบไว้อยู่ตรงนี้ สองข้างเลยเนี่ย แหวนควรจะออกไปนอกนี้นะครับ แต่ช่างไปใส่แหวนนี่กลับข้างแหวนนี่นะใส่กลับ มันก็เลยมากอดไอ้ยางเนี่ยครับ มันก็เลย กินยางครับมุม caster ไม่ได้ มีผลมากเลยตัวนี้นะ caster เนี่ย เออเฟิบ นี่เห็นไหมครับเนี่ยแหวนตัวเนี้ยใส่ผิดมาเยอะ อยู่ในนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ยางตรงนี้มันจะมีโค้งไม่เหมือนกัน นอกในอ่ะ มันจะมีบางรุ่นเป็นอย่างนี้ครับไมตี้เป็นอย่างนี้เห็นไหมมันมีโค้งนอกในไม่เท่ากัน อันนี้นี่ช่างใส่ไม่ค่อยผิดตัวนี้แต่ตัวนี้ผิดบ่อย ธรรมดาตัวนี้มันจะมียุบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไอ มันจะมีไม่เหมือนกันนอกในนะไอตัวนี้ตัวไหนอันนี้โค้งอยู่นอก ใส่แหวนนี้ผิดถ้าใส่แหวนนี้ผิดข้างเนี่ยมันจะไม่ได้เลยมันจะไม่กอดตัวนี้ไม่กอดยางเนี่ย ใส่แหวนผิดนะมันจะเพี้ยนเลยครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ดูตัวอย่างก่อนหาตัวอย่างดูก่อน แรกล่าง นี่ตัวเก่าๆไปไหนหมดวะ ตัวอย่างบูท ใส่ผิดมันจะกินไม่เสมอครับ นี่นี่ นี่รถตู้ เห็นไหม เขาออกแบบไม่มีให้มีเบ้าครับ เขาออกแบบให้มีตัวนี้เห็นไหม ถ้าใส่ผิดเนี่ยยางนี่มันจะไม่เข้ากันนั้นเนี่ยมันต้องมีสูตรของมันอ่ะ ช่างหลายคนใส่ผิดข้างครับผิดพอผิดแล้วมันตั้งศูนย์ไม่หาย มันจะโยกมันจะโยกไปโยกมาเวลาขับรถอ่ะ มันไม่ล็อกอยู่กับที่ครับตัวตัวนี้ไม่ค่อยผิดหรอก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยผิดแต่ของนิสสันพี่เกมผิดเยอะครับ สันพี่เกมตรงนี้มันจะเรียบอีกข้างหนึ่งจะโค้งครับข้างนี้จะโค้งเห็นไหม อีกข้างหนึ่งจะเรียบอีกข้างหนึ่งโค้งมันจะไม่รับอันนี้พอดีรับไอเวนนะ ช่างใส่ผิดนี่มันจะยาวเลยครับเนี่ยผิดตรงนี้แหละผิดเยอะเลย มันถึงกินยางครับ แล้วแก้ไม่หาย เขาก็ไม่แก้ให้มันเลยไม่จบเนี่ยตรงนี้นะเห็นไหมมันมีโค้งอยู่มีรูอยู่ หลักการมีแค่นี้ครับ มุม caster ครับทำให้กินยางครับ